สวัสดีค่ะ พิมพ์ใจเพชรพลาญชัยค่ะ เช้าวันที่ 22 พฤศจิกา 68 ค่ะ กินข้าวกินน้ำกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็มาพ้อกันกับแฟนๆ ในรายการพิมพ์ใจนะคะ ก็พบปะแฟนๆ นะคะ มื้อนี้ก็นำของดีสิ่งดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าล่ะค่ะ แต่เดี๋ยวตอนนี้เอาไว้ก่อนนะคะ มาฟังลำสะก่อน เดี๋ยวพิมพ์ใจสิบอกคุณภาพกาแฟนะคะ ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าเอากลอนเสียงตอบจากน้องเขียวค่ะ พิมพ์ใจจัดให้ค่ะ <coughs> อากาศหนาวๆ จังซี่ ไปไสมาไสเตรียมตัวใส่เสื้อผ้าหนาๆ เด้อ เป็นห่วงแฟนๆ ค่ะ ละว่าโอ้น้องเขียวได้ฟังเสียงอ้ายหัวใจแทบขาดตอน เสียงสละศิลาทอง ฟังเสียงวอนวอนเอิ้นว่าเขียวเอ้ยเจ้าอยู่ไส และเขียวกลับเมือบ่ได้ เพราะพ่อแม่เจ้าสั่งหลาย ละอ้ายยังงมเสียดาย ซ้ำอีเขียวผู้ดำ วอนวอนวอนเว้า เสียงแฟนเขาฟังแล้วยินเทิง เสียงเอิ้นหาน้องเขียว เฉลียวหัวใจจนเซ่อ สละแฟนน้องเคยเจอ พ่อแม่ของเธอจะโหดร้ายทารุณ เขียวยังคิดฮอดอ้าย ไปแต่กายแต่ใจน้องเคืองคุณ เจ้าอย่ามาแลเลี้ยว คืนรักเขียววิวาห์จะวุ่น พ่อแม่ท่านมีบุญคุณ มันไม่สมดุลเลยตัดใจอำลา โอ้ย ได้ใช้ถึงคราวหน้าชาติสิมามีจริงจังคอยพ้อกันใหม่ ชาตินี้มีแต่ให้บ่พอได้ห่วงหา บนท้องฟ้าเดือนจากเป็นข้าวยังพอมีแสงดาวส่องแสงลงใต้ เว้านำใจวาสนามันเขียวน้องตัวดำจนเขียวดำปื้อคือถ่านปากบ่หวานอีกพร้อมถนอมอายบ่ไหว ขึ้นรถได้ไปถึงที่สีขอพาไปถึงสถานีส่องตาหาอ้าย รถไฟกายสองขบวนคอยเจ้าบ่เห็นเลยเพียงเงาอย่ามาเว้าให้เสือเหลือแต่บังน้ำอ้อยอ้อยเว้าอ้อยหา กลับมาหาอ้ายสลา อ้ายเตรียมไว้ถ้ามีของหมั้นแหวนพลอย พี่จะหมั้น พี่จะแต่งเนื้อกอย มาอวดแหวนพลอย อวดเขียวตายใจ เพราะรู้ว่าพี่แต่งงานแล้ว น้องเขียวใจแป้วจะกลับไปทำไม เสียงแจ๋ว เสียงแจ๋วเจ้ยแจ๋วตายใจ เสียงแจ๋วเจ้ยแจ๋วตายใจ พอนานปานใดจะรักเขียวเหมือนเดิม พี่จ๋าลืมเขียวเสียเถิด ความรักจะเกิด ความรักเพิ่มเติม รวยล้นน้องไม่เคยเห่อเหิม รักพี่เหมือนเดิมแต่อยู่อย่างจริงใจ เสียงชายใดหวานหวานยังจื่อ เสียงชายใดหวานหวานยังจื่อ นามสกุลปื้อปื้อบ่ทันได้เปลี่ยนแปลง บ่อยากแกล้งของเพิ่น ใจมองให้สลักศิลาทอง คิดว่าตายซะเด้อ ว่าเขียวมันตายแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ เสียงก็คือบอกละ มื้อใดมันบ่มีดนตรีเนาะ มันก็เลยเทียบเสียง จักว่าสิเอาเสียงใดกันแน่นะคะ ก็ขอขอบคุณแฟนๆ ที่ยังอยากฟังอยู่นะคะ ก็หันเข้ามาหาตัวช่วยอีกเช่นเคยค่ะ หอมคอฟฟี่ กาแฟดี มีคอลลาเจน มีไฟเบอร์ มีส้มแขก มีถั่วขาว มีใบแปะก๊วย แถมด้วยแอลคาร์นิทีนนะคะ กินแล้วขับถ่ายระบายง่ายนะคะ ขนาดพี่เรียนแล้วนี่ว่า ที่กินทั้งเช้าทั้งแลงทั้งเบิดมื้อ ยอมรับอีหลีว่ามันเป็นกาแฟหยังน้อง มันคือโพดคือโพแท้ แต่ว่าเอื้อยกินแล้วก็อยากอีกอยู่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่เรียนนะคะ แล้วก็มีแฟนๆ ส่งเข้ามาอีกนะคะ คอมเมนต์เข้ามา อยากได้นะคะ เดี๋ยวมื้อวันจันทร์พิมพ์ใจจั่งสิส่งให้ค่ะ ก็ขอขอบคุณที่ให้การต้อนรับ ให้การสนับสนุนกาแฟตัวนี้นะคะ อ่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะ ฟังอีกกลอนลำอีกจักหน่อยก่อนนะคะ ก่อนสิพบกับรายการต่อไป เอามาฟังเอาบ่หวงแต่อย่าควงให้เห็นกันแล้วกันค่ะ โอ้ย เด้ชาย เว้าเรื่องใจคันบ่มีไผห้าม พออยากตามไปยิงแค่นั้นจริงค่ะ ที่กฎหมายมีผูกมันบ่ได้ยินตรง ความมักน้องทุกสิ่งว่าแง่นแม่นสิเอาเงินคำถูกลง 10 ล้อ ย่อมาให้สมใจแลกเปลี่ยนบ่เคยขาดเตือนยังมั่นดังหวัง น้องช่างดีกว่าเขารัก ภูมิใจจริงนักบ่แค่ละควงกันมา จู๋จี๋คุยกันต่อหน้า มันปวดอุราแทบจะบ้าจริงๆ อยากร้องให้ดังก้องหู ให้โลกได้รู้ว่าคนอื่นเขาชิง เห็นเขาสำออยอ่อยอิง โมโหจริงๆ อยากจะฆ่าเขาตาย มองเราเหมือนละเศษกระดาษ เขาจึงมาอาจทำลายลงไป จะก็มีกรีดดูหัวใจว่าเลือดข้างในสีดำหรือแดง หรือเขาแกล้งเขาแสดงจรรยาตัดหน้าคนโง่ หรือเขาแกล้งเขาแสดงจรรยาตัดหน้าคนโง่ โตมาคนว่าโก้เพิ่นใส่ว่าลาย เขินและอายใจร้ายนะเธอ เขินและอายใจร้ายนะเธอ เมื่อฉันเผลอเธอก็คงไกลมา ลืมสัจจามันช้ำมันจอ คนคนเอาหอกเสียบฝังกลางใจ ทนมองไม่สังว่าหลิงเห็นใจต้องทุนไว้เพียงมองค่อยถนอมบ่ให้ใจเจ้าคุณมัว มุนอ้วตัวหรือน้องสัวแนวใดสังตัดใจทำลงบ่จงเลยทำได้ คิดคิดไปหรือตัวเองบ่คล่องแสดงเป็นตัวรองให้นางเอกเขาลื่นคือจังเขาเว้าพื้นใจน้อยสักเป็น ไม่เห็นได้ฟังแต่ข่าว ไม่ควงรอกจ้าตาไม่ควงกันมา แต่นี่มันต่อหน้าต่อตามันช่างปวดอุราพี่จะให้ทำ สงสารหัวใจฉันเถิด แล้วให้ฉันเกิดเป็นหญิงตาดำๆ ไม่กล้าจะสร้างบาปสร้างกรรม อยู่ซะเถิดอย่าทำ ขอร้องเถิดคุณ หัวใจบุญ พอแต่มองเห็นคุณ ฉันละต้องใจบุญ หัวใจบุญ พอแต่มองเห็นคุณ ฉันละต้องใจคุณ โอ้ย เป็นอีหยังเนาะ นี่แหละค่ะ ของเก่าว่าสิมา สิจบแล้วนะคะ พอดีนะ บ่เล่ามันลืมนะคะ ปกติกะบ่ค่อยหลงง่ายๆ คือก่อนนี้นะคะ มื้อนี้อาการบ่ค่อยดีแน่ค่ะ รู้สึกว่าสิปวดหัวนำ อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็เลยกินยาลงไปแน่แล้วค่ะ ขอโทษขออภัยกับแฟนๆ นะคะ เสียงก็อาจสิแปลกๆ อยู่ เพราะแฟนๆ ที่ฟังก็ฮู้ดีนะคะว่าพิมพ์ใจคือเป็นเสียงจั่งซี้ ก็ขอโทษขออภัยไปหลายๆ เอาไว้ช่วงนี้นะคะ ก็ตัวช่วยคือเก่าค่ะ อากาศแบบนี้ก็ต้องกินน้ำร้อน น้ำร้อนก็บ่พ้นกาแฟคือเก่าค่ะ พิมพ์ใจก็สิไปกินกาแฟอีกจักหน่อยหนึ่งค่ะ ก็ขอขอบคุณแฟนๆ ที่ต้อนรับสนับสนุน อยากได้กาแฟก็โทรมาหาพิมพ์ใจได้นะคะ ก็คือ 061 020 4689 ค่ะ ขอขอบคุณหลายๆ ก็เอาไว้มื้อหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ